สาธุชนพุทธมามกะ ทุกท่านทุกคน ทุกคนทุกคน วันนี้เข้ามาในสมบุญบรรยายธรรมเช่นเคย <coughs> สาธุชนพุทธมามกะ อาตมาภาพ นำเอาพุทธวจนะ เป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งตรัสเอาไว้ ให้บุคคล ได้ภิกษุสามเณร หรือฆราวาส ได้นำไปใช้ ไปปรับปรุงในตนตัวของตัวเอง วันนี้อาตมาภาพเอามา พุทธวจนะ มาบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟัง ใน ฆราวาสชั้นเลิศ พุทธวจนะ <coughs> พุทธวจนะ ฆราวาสชั้นเลิศ เป็นอย่างไร ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใด แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัด ด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัดแล้ว ทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำสำราญด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์ บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภค โภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วย สาธุชนพุทธมามกะกามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะ ที่หนึ่ง ในข้อที่เขาว่า แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม โดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สอง ในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุข ให้อิ่มหนำ ให้อิ่มหนำสำราญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สาม ในข้อที่เขา แบ่งปันโภคทรัพย์ บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ ฐานะที่สี่ โดยข้อที่เขา ไม่กำหนัดไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง ไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก มีบริโภคทรัพย์เหล่านั้น สาธุชนพุทธมามกะ กามโภคีผู้นี้ ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ ท่านสาธุชนพุทธมามกะ กามโภคีจำพวกนี้ เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐขั้นหัวหน้าชั้นสูงสุด ชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โค นมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏ ว่าเลิศกว่าบรรดารส อันเกิดจากโคทั้งหลาย เหล่านั้น ข้อนี้ฉันใด กามโภคี จำพวกนี้ ก็ปรากฏ ว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั่นแล ท่านสาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นของกามโภคี นรกที่ร้ายกาจของมนุษย์ที่สุด ท่านทั้งหลายหรือพระภิกษุทั้งหลายนรกชื่อว่ามหาปริลาหะ มีความ มีอยู่ในนรกนั่น บุคคลยัง เห็นรูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยจักษุ หรือตาของตัวเอง แต่ได้เห็นรูปที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าปรารถนาเลย เห็นรูปที่ไม่น่าใคร่อย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่ไม่น่าใคร่ ไม่เห็นรูปที่น่าใคร่เลย เห็นรูปที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่เห็นรูปที่น่าพอใจเลย นรกในนรกนั่น บุคคลยังฟังเสียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยโสตะคือหู ในนรกนั่น บุคคลยังรู้สึกกลิ่นอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วย คานะคือจมูก ในนรกนั่นบุคคลยังลิ้มรสอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยชิวหาคือลิ้น ในนรกนั้นบุคคลยังถูกต้องโผฏฐัพพะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยกาย ในนรกนั่นบุคคลยังรู้สึกธรรมารมณ์อย่างใด อย่างหนึ่ง ได้ด้วยมโนคือใจ แต่ ได้รู้สึกธรรมารมณ์ ที่ไม่น่าปรารถนาอย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าปรารถนาเลย ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่ น่าใคร่อย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าใคร่เลย ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่ไม่น่าพอใจอย่างเดียว ไม่ได้รู้สึกธรรมารมณ์ที่น่าพอใจเลย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้น ใหญ่หลวงหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความเร่าร้อนนั้นใหญ่หลวงหนักหนอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ มีไหม พระเจ้าข้า ความร้อนอื่นที่ใหญ่ ที่สุด หลวงกว่าน่ากลัวกว่า กว่าความร้อน นี้ในนรก ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย มีอยู่ ความร้อนอื่น ที่ใหญ่หลวงกว่าน่ากลัวกว่า กว่าความร้อนนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ความร้อนอื่นที่ใหญ่ หลวงกว่า น่ากลัวกว่า กว่าความร้อนนี้เป็นอย่างไรเล่า สาธุชน ภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะ หรือพราหมณ์เหล่าใด เหล่าหนึ่ง ยอมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่า เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่า ความดับไป ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ว่าข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับ ไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ สร้างสาธุชนทั้งหลาย สมณพราหมณ์ เหล่าใด สมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมยินดียิ่งในสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปยาสะ สมณพราหมณ์เหล่าใด สมณพราหมณ์เหล่านั้น ขั้นยินดียิ่งนักในสังขารทั้งหลาย เช่นนั้นแล้ว ย่อมปรุงแต่ง ซึ่งสังขารทั้งหลาย อันเป็นไปพร้อมเพื่อชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ สมณพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น ครั้นปรุงแต่ง ซึ่งสังขารทั้งหลายเช่นนั้นแล้ว ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งชาติ แห่งความเกิด บ้าง ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อน แห่งชราบ้างคือความแก่ ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งมรณะบ้างคือความตาย ย่อมเร่าร้อนเพราะความเร่าร้อนแห่งโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาบ้าง ความโศกเศร้าเสียใจ ในสิ่งทั้งปวงนั้น เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้น ย่อมไม่พ้น จากชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสา ทั้งหลายคือไม่พ้นจากทุกข์ดังนี้ แม้มีใครถามถึงความไม่ดีของบุคคลอื่น ทั้งหลายก็กล่าวกันว่าอย่างนั้นไปตลอด สาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นเรื่องของท่าน ที่ไม่ดีไม่งาม ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่ในความ ให้พอดีพองาม พูดจาในเรื่อง ที่สิ่งอันมันเป็นที่มงคลที่ดีที่งาม ที่กล่าวมาวันนี้หวังว่าสาธุชนทั้งหลาย จะได้ความเข้าใจไม่มากก็น้อย ขอให้ศึกษาและฟัง ปฏิบัติไปเรื่อยๆใน พุทธวจนะ ไม่ว่าจะเป็น พระภิกษุรูปใดองค์ใดองค์หนึ่งหรืออาตมา จะเอามากล่าวมาเล่ามาบรรยายให้ท่านฟัง หรือพระภิกษุรูปอื่นจะนำมาสาธยายบรรยายให้แก่ท่านได้ฟัง ท่านจงตั้งใจสดับรับฟัง ในเรื่องนั้นๆด้วยเถิด นี่เป็นเรื่องของชาวพุทธมามกะ ของคนเราชาวพุทธ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอยู่ดีมีสุข อย่าได้ประมาทในธรรม เจริญพร